แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ
ชิให้ตายเหอะอุตส่าห์หลบหน้าเขาแล้วเชียวถ้าโดนสั่งห้ามก่อสร้างขึ้นมาแล้วก็แย่แน่
ไหนบอกมาสิว่าคราวนี้คิดจะทำอะไรอีกตอนนี้ลูกกำลังทำอะไรอยู่กันแน่
เฮ้อพูดไปก็เท่านั้น
เจ้าของร้านเหล้าเขาสั่งทำห้องทำความร้อนนะครับก็เลยสร้างให้เขาก็แค่นั้นเอง
ตอบแบบลอยโหมดหยาบคาย
แล้วจะทำสัญญากับชาวบ้านคนอื่นด้วยใช่ไหม ดูเหมือนท่านจะทราบเรื่องทั้งหมดอยู่แล้วนี่ครับพวกเราให้ความสำคัญกับการดูแลชาวบ้านถ้าลูกโกหกหรือหลอกลวงพวกเขาแล้วก็พ่อไม่ให้อภัยแน่ ครับครับไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกครับ
อย่างที่คิดไม่ว่าฉันจะทำอะไรไปก็ถูกเข้าใจผิดหมดเลยสินะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
วิ่งดิวิ่งวิ่ง
เพราะสถานการณ์ของครอบครัวเรางั้นเหรอ ลูกเองก็คงรู้สินะว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นไปหรอกเดี๋ยวพ่อจัดการเรื่องพวกนี้เองลูกเองก็อย่าออกนอกลู่นอกทางล่ะ
ฉันเคยได้ยินคำพูดพวกนั้นมาก่อนนี่คิมซูโฮทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยนะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะเพราะงั้นตั้งใจเรียนเข้าล่ะตอนนั้นฉันคิดว่ามันโอเคจริงๆนะแต่ว่าโอเคกับผีดิโกหกทั้งเพที่ชีวิตฉันน่าสมเพชได้ขนาดนี้ก็เพราะไอ้เงินบ้าพวกนั้น
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับผมเองก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
ตอนนั้นฉันน่าจะพูดกับพ่อแบบนี้เอาละตอนนี้มีแบบ A อยู่32งานแบบ B อยู่57งานได้เงินค่าก่อสร้างมาแล้วครึ่งหนึ่ง
เจ้าหนี้นอกระบบมีทโลบเจ้าหนี้นอกระบบชัยโล
เฮ้ออะไรกันเดินผ่านลูกชายบารอนโดยไม่ทักเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวนะคนพวกนี้มัน
เน่เน่บารอนคิดจะเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่กันฮะอีก5วันจะถึงวันนัดแล้วนะจะเอาไงเนี่ยฮะถ้ายังถ่วงเวลาอยู่แบบนี้แล้วก็ทางเราเองก็ไม่อยู่เฉยเหมือนกันนะอ้าวอ้าวเงียบทำไมถ้าขายของในคฤหาสน์ไปมันก็น่าจะได้เงินมาบ้างอยู่ไม่ใช่หรือไง
มาได้จังหวะพอดีเลยดีนะที่ฉันมาทันเวลาพอดี
RP ปัจจุบัน 36
ฉันได้ RP มาเพิ่มหลังจากความชื่นชอบของฮาเวียเพิ่มขึ้นและฉันจะใช้มันยังไงล่ะทีนี้
คุณสามารถพัฒนา skill ได้โดยใช้ RP โอ้เจ้าข้อความนี่อธิบายดีๆกับเขาก็เป็นแฮะ งั้นไม่บอกละเดี๋ยวก่อนครับขอโทษครับจะไม่แซวอีกแล้วครับ ความรู้ที่ตรวจพบกลศาสตร์เกี่ยวกับดิน ความรู้ที่ตรวจพบระบบไฮดรอลิกกลศาสตร์ ความรู้ที่ตรวจพบกลศาสตร์โครงสร้าง ความรู้ที่ตรวจพบระบบจ่ายน้ำและระบายน้ำเสีย ความรู้ที่ตรวจพบการออกแบบโครงสร้างเหล็กและออกแบบคอนกรีต ความรู้ที่ตรวจพบโปรแกรมการออกแบบขั้นสูง อู้นายนี่มีความรู้มากกว่าที่คิดนะเนี่ยอ้าวเฮ้ยพูดนี่หมายความว่าไงวะเห็นงี้ฉันก็เป็นนักเรียนทุนนะเฟ้ยคะแนนเกียรตินิยมด้วย skill ที่คุณได้รับตามความรู้ปัจจุบันของคุณ skill การวัดพื้นฐาน RP ที่ใช้ 15 skill การออกแบบพื้นฐาน RP ที่ใช้ 20
เอ๊ะนึกภาพไม่ออกเลยฮะช่างเหอะ RP มีพออยู่แล้วนี่เอาทั้งคู่นั่นแหละ
ชื่อทักษะการวัดขั้นพื้นฐานโอ้อะไรวะเนี่ย
เอาจริงดิ วัดได้ด้วยตาเปล่าเลยเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้ GPS ด้วย
ชื่อทักษะการออกแบบพื้นฐาน
อู้ช่วยได้เยอะเลยฮะ ก่อนหน้านี้ลำบากเขียนบนกระดาษแทบตาย งานของฉันต่อจากนี้คงง่ายขึ้น แต่ว่าจะให้ฮาเวียร์ทำงานก่อสร้างคนเดียวก็คงไม่ไหว เฮ้อถ้ามีความรู้การสร้างเครื่องจักรหนักแล้วก็จะเรียกออกมาได้ไหมนะ
โอ้อันที่จริงก็เรียกได้อยู่นะ เฮ้จริงเหรอ สุ่มจับสัตว์วิเศษ สามารถใช้ RP เพื่อสุ่มสัตว์มายา มีลักษณะที่หลากหลาย มี skill ที่มากมาย เลือกพันธมิตรที่จงรักภักดีต่อคุณได้แล้ววันนี้
นี่มันโฆษณาในเกมชัดๆ คิดจะหลอกให้ซื้อกันหรือไงวะ
เฮ้สุ่มจับสัตว์วิเศษ เริ่มจับ1ครั้งใช้ 50 RP
ชิตอนนี้เหลือ RP แค่หนึ่งจะสุ่มยังไงล่ะ สัตว์วิเศษงั้นเหรอ ถ้าฉันคิดถูกแล้วก็ พวกมันน่าจะมีประโยชน์พอๆกับเครื่องจักรหนักได้เลยนะ RP ฉันต้องสะสม RP ถึงจะทำแบบนั้นได้ ฉันต้องได้คะแนนความชื่นชอบจากตัวละครหลัก
เน่บารอนฟอนเทล่า ถ้าไม่มีเงินจ่ายหนี้คืนแล้วก็ ฉันจะบอกให้ไหมว่าต้องทำยังไงอ่ะ ฉันพอจะรู้จักร้านที่ให้ราคาภรรยากับคนใช้นายได้ดีๆอยู่นะ เอาไหม ว่าไง ว่าไงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหนี้แล้วจะทำตัวไร้มารยาทยังไงก็ได้หรือไงฮะไอ้เด้เฮ้ย แกเป็นใครวะเนี่ยลอย อ๋อ เจ้าลูกชายคนโตที่ชอบทำตัวมีปัญหาสินะ มายุ่งอะไรด้วย ผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน ถ้าไม่รีบไสหัวไปแล้วก็ พอเลยพอเลย ขอดูจดหมายเชิญหน่อยเด้เฮ้ว่าไงนะ กฎหมายขุนนางของราชอาณาจักรมาตราที่ 3 หมวดที่ 6 ขุนนางทุกคนในราชอาณาจักรมีสิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของตัวเอง การเข้าไปในคฤหาสน์ของขุนนางโดยไม่ได้รับคำเชิญ เท่ากับเป็นการบุกรุก นี่คือกฎหมายที่ระบุเอาไว้ พูดอะไรไร้สาระ ไม่เห็นจะเคยได้ยินกฎหมายแบบนั้นมาก่อนเลยโอ้โห ไม่รู้สินะ งั้นจะลองดูหน่อยไหมล่ะ ฮาเวีย ครับคุณชายลอย ตัดแขนผู้บุกรุกซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงนะนี่แกจะบ้าไปแล้วไง อยากขึ้นศาลนักเหรอ เฮ้อก็ถึงได้บอกไงว่าให้ไปพิสูจน์ด้วยกัน มาดูกันไหมล่ะว่าศาลจะเลือกข้างใครอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย อย่าคิดนะว่าทำแบบนี้แล้วจะรอดไปได้น่ะ แล้วแกจะต้องเสียใจ ฮึสมน้ำหน้า ลอย ฮาเวีย นี่พวกนายกำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยนะ นี่ครับ อันที่จริงผมคิดว่าจะให้หลังจากที่ได้เงินมัดจำครบหมดแล้วนะครับ เงินนี่น่ะมากพอที่จะจ่ายส่วนของเดือนนี้ ฮะ เงินมัดจำงั้นเหรอ นี่ลูกไปไถเงินพวกนี้มาจากชาวบ้านงั้นเหรอ จะให้เอาเงินที่ไถมาไปจ่ายเนี่ยนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นไปหรอกครับนายท่าน ผมจะจับตาดูคุณชายให้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับชาวบ้านเองครับ
ดูท่าทางฮาเวียคงจะไว้ใจเขามากสินะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ว่าแต่คุณไปรู้เรื่องกฎหมายพวกนั้นได้ยังไงครับ ผมคิดว่าคุณชายเป็นพวกไม่สนโลกซะอีก เฮ้ยเฮ้ยก็เคยได้ยินผ่านๆมาน่ะ พอใจยัง
ก็เคยได้ยินมาจริงๆนี่หว่า แต่ว่าจากฮาเวียในนิยายอะนะ หลังจากการตายของบารอนและภรรยา เจ้าหนี้ทั้งสองคนต้องการจะขุดศพพวกเขาขึ้นมาขาย ตอนนั้นฮาเวียก็พูดว่า
กฎหมายของขุนนางของราชอาณาจักรมาตราที่ 3 หมวดที่ 6 ขุนนางทุกคนในราชอาณาจักรมีสิทธิปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของตนเอง
หลังจากที่พูดจบเขาก็ตัดหัวเจ้าหนี้ทั้งสองคนนั่น จากนั้นฮาเวียก็ถูกนำตัวขึ้นศาลและถูกตัดสินว่าไม่มีความผิด <laughs> การที่ได้รู้เรื่องของนิยายมาก่อนนี่มันช่างมีประโยชน์จริงๆเลย แต่เอาเถอะ อีกเดี๋ยวสัญญาณก็น่าจะมาได้แล้วนะ
แจ้งเตือนความประทับใจของบารอนฟอนเทล่าที่มีต่อคุณเพิ่มขึ้นบวก6คุณได้รับ 60 RP จากการพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวละครหลัก RP ปัจจุบัน 61
<laughs> เป็นไปตามแผน รอก่อนเถอะสัตว์วิเศษ